สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ ตอนนี้ทำคลิปก็ต้องยุ่งแต่กับแมวเนาะ เพราะว่าได้แมวมาใหม่หนึ่งตัว เขามาอยู่ใต้ถุนก็เลยต้องเลี้ยงไว้ คอยเฝ้าดูเพราะว่าเขาเริ่มโตแล้ว เป็นตัวเมียนะ กลัวเขาจะมีลูกยังไม่อยากให้มี ก็จะเอาไปตอน ตอนเออไม่เสียเงินนะ แต่ว่าเขาจะตัดปลายหูข้างหนึ่งอะ ให้รู้ว่าแมวตัวนี้ตอนแล้ว แล้วก็ปล่อยให้มันวิ่งเล่นนอกบ้านตามปกติ แต่ป้าคิดว่ามันหนาวแล้วอะ เราให้เขาอยู่ข้างนอกไม่ได้หรอก ก็ต้องเลี้ยงไว้ในบ้านเนาะ ใครๆบอกเอ๊ะแมวตัวนี้โชคดีจังเลยมาถึงก็ได้เข้าบ้านเลย ฮะ เราโชคดีป่ะลูก อือ อือ โชคดีไหมอ้าวไปไหนละเนี่ยแมวก็แอบมองหมา หมาก็แอบมองแมว ไหนลูกหมาอยู่ไหน นี่ไงตัวสีดำๆเนี่ย โอ้สงสารลูก ฮะ ไม่ได้ไปไหนเลยมั้งสงสัย เจ้าของบ้านแก่มากแล้วอะ ไหนๆอยู่ตรงนี้ก็เลยให้ดูเลยนี่ ใบแมงลักงามมาก ขึ้นเองนะคะ ทุกปีเลย ตอนแรกปลูกยากมากเลยกว่าจะขึ้น แต่พอขึ้นแล้ว ถึงเวลาเขาจะขึ้นมาเองทุกปี พอหน้าหนาวเขาก็จะตาย แล้วก็หน้าร้อนก็ขึ้นมา บางต้นก็ไม่ตายนะแบบต้นเนี้ย หลายปีแล้วค่ะ อันนี้รู้สึกจะสามปีได้ละ ก็ยังอยู่แบบนี้เลย พอตอนหน้าหนาวใบก็ร่วงหมด กิ่งเล็กๆตายหมด แล้วก็เหลือแต่กิ่งแก่ พอหน้าร้อนเขาก็ขึ้นมาใหม่ แล้วก็อันนี้คิดว่าต้นเผือกนะ ลูกชายไปเท็กซัสแล้วก็ไปเอามา แล้วก็นี่ผัก ก็เริ่มปลูกขึ้นมาใหม่ อันนี้จากปีที่แล้วค่ะ เม็ดเขาร่วงนะ แล้วเขาก็ขึ้นมาเอง ปรากฏว่าไอ้เม็ด เม็ดร่วงขึ้นเองเนี่ยงามจังเลย อันนี้ซื้อมาปลูก จะไปได้เรื่องไหมเนี่ย ก็เลยพาดูสวนหลังบ้านเลยเนาะ สวนน้อยๆค่ะ อันนี้ใบโหระพา ก็ขึ้นเองเมื่อก่อนเป็นต้นใหญ่อยู่ตรงนี้ ต้นใหญ่ตายไป แต่ว่าต้นเล็กเขาก็ขึ้นมาใหม่เนาะ มีตะไคร้ได้เวลาละ เดี๋ยวพอพอฤดูหนาวพับ เขาก็จะแห้ง แต่ว่าพอฤดูร้อนเขาก็ขึ้นมาให้ใหม่ พวกนี้ปลูกใหม่ค่ะ ย้ายจากที่หนึ่งมาใส่นะ ปลูกกระจุกเดียวแล้วก็ย้ายมาลงตรงนี้ ผักคะน้าก็จากปีที่แล้ว จะขึ้นไหมเนี่ย เหลืออยู่แค่เนี้ย ก็พอได้กินบ้างเนาะ อืม แต่ปีนี้ พริกมุมนี้งามค่ะ ก็เลยให้ดูทั่วๆไปก่อนนะ เจ้าแมวไปฉี่ไป ตัวนี้ยังฉี่ ยังอึยังฉี่นอกบ้านไม่เป็นเนาะ ไปอึไปฉี่ใต้ถุนบ้าน บางครั้งก็ได้กลิ่นเหมือนกันนะเวลาฝนตกเนี่ย ไปไหนลูก จะไปไหน ก็เลยตามดูแมวตลอดเลย กลัวเพราะว่าเขากี่เดือนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ เขาบอกว่าให้ห้าเดือน ห้าเดือนให้ไปให้ไปทำหมัน เราก็ไม่รู้เขากี่เดือนก็เลยยังไม่อยากทำเพราะเห็นยังเด็กอยู่นะ น่าสงสาร แต่ต้นไม้พวกนี้ขึ้นมาเองอะ งาม หมายถึงดอกไม้เนาะ ถ้าปลูกปีแรกเนี่ยจะยากมากเลย แต่ปีต่อไปเนี่ยเขาจะขึ้นให้งามเลย อุ้ยน้อยหนา เดินมาดู น้อยหนาเขามีดอกให้นะ แต่ว่าจะเป็นลูกให้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เมื่อปีที่แล้วผสมเองนะคะ ได้สองลูก ลูกเท่าปลายนิ้วก้อย เสร็จแล้วเจอร้อนมาก็แห้งตายหมดอีก ตัวอะไรมันเข้าไปข้างในก็ไม่รู้อะ ตัวนี้เขาจะผสมให้หรือเปล่าหรือว่าจะตาย เขาก็มีดอกเยอะนะ แต่ไม่เคยติดลูกให้เลย เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว เนี่ยมะละกอตอนแรกปลูกตรงนี้ คือโรยไว้ตรงนี้เป็นกระจุกเลย เสร็จแล้วก็ย้ายไปอยู่ตรงนู้นสามต้น หนึ่ง สอง สาม สามต้นตรงนู้นค่ะ หวังว่าคงจะได้กินนะ โอเคค่ะ คลิปนี้จบแค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย